ตัว Sculptra เนี่ยดียังไง เขาจะเป็นตัวที่เข้าไปกระตุ้นให้ร่างกายเราเกิดการสร้างคอลลาเจนด้วยตัวเอง ตัว Sculptra เนี่ยเขาเป็นผงของ PLLA นะคะ หรือเป็นวัสดุหนึ่งที่เป็นไหมเนี่ยแหละ มันก็จะสามารถไปช่วยกระตุ้นคอลลาเจนใต้ผิวของเรา ให้ผิวเราดูกระชับแล้วก็ยกขึ้น เวลาที่เราฉีดครั้งแรกอะค่ะ มันอาจจะยังไม่ได้เห็นผลทันทีในวันนั้น ถ้าหลังจากที่เราฉีดไปประมาณ 1 เดือนขึ้นไป แล้วเราฉีดต่อเนื่องในจำนวนขวดที่คุณหมอได้ประเมินไว้ให้ มันก็จะค่อยๆเห็นผลลัพธ์ที่ชัดเจนมากขึ้น ถ้าใครที่จะฉีด Sculptra นะคะ ก็จะต้องเผื่อใจไว้นิดนึง ในเรื่องของผลลัพธ์ของเขาเนี่ย มันจะต้องใช้ระยะเวลาในระดับหนึ่ง อาจจะ 2 เดือนขึ้นไป 3 เดือนขึ้นไป กว่าจะเห็นผลลัพธ์ที่ชัดเจน ถ้าเราทำตามแนวทางโปรโตคอลที่ทางผลิตภัณฑ์แนะนำอยู่ได้นานถึง 2 ปีเลยทีเดียว แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยในเทคนิคและ process ในการฉีดก็จะต้องมีการวางแผนนะคะว่าแต่ละคนควรจะใช้จำนวนกี่ขวดนะคะ แล้วก็จะฉีดตำแหน่งไหนบ้าง เพื่อจะทำให้ผิวหน้าเรายกกระชับขึ้น แต่อย่างที่บอกค่ะว่าถ้าเราอายุเท่าไหร่เราจะต้องนับขวด ถ้าอายุแบบ40ก็จะต้องใช้ 4 ขวด อายุ 50 ก็ใช้ 5 ขวดนะคะ เพราะฉะนั้นขึ้นกับปัญหาของแต่ละท่าน ตัว Sculptra เขาก็จะใช้ลักษณะของการฉีดด้วยเข็มทู่นะคะ ก็จะมีการฉีดยกบริเวณใบหน้าเรา เพื่อทำให้ใบหน้าเราดูยกขึ้นเนาะ ขั้นตอนในการฉีดนะคะสำหรับใครที่อาจจะกังวลนะคะ เราก็จะมีการแปะยาชาให้ก่อนประมาณ 30 นาที แล้วเราก็ค่อยฉีดกันนะคะ หลังฉีดเสร็จไม่บวมไม่ช้ำไม่เขียว จริงๆ อาจจะไม่มีใครรู้เลยก็ได้นะคะ ว่าเรามาฉีด Sculptra เนาะสำหรับใครที่อยากให้ผิวกระชับผิวดีขึ้นนะคะ ได้ในเรื่องของงานผิวสามารถใช้กับเครื่องมืออื่นๆ พวกกลุ่มของ Monopolar RF หรือว่ากลุ่มของอัลตราซาวด์ที่ช่วยในการยกกระชับ ก็จะเป็นตัวที่เสริมสร้างซึ่งกันและกัน คือเป็นการที่ทำให้เกิดการสร้างคอลลาเจนได้ดียิ่งขึ้น เพราะฉะนั้นใครที่อาจจะเคยทำกลุ่มของเครื่องมืออยู่แล้วนั้นนะคะ ก็สามารถที่จะเสริมตัว Sculptra เข้าไป เพื่อทำให้ผิวเราแน่น แล้วก็ firm มากยิ่งขึ้นได้ด้วยค่ะ